สวัสดีค่ะ วันนี้ออย TP Home นะคะ มื้อนี้มื้อสันวันดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ออยจะพามาที่อำเภอม่วง 30 นะคะ จังหวัดอุบลราชธานี วันนี้นะคะเราจะมายกเสาเอกเสาโทที่บ้านลูกค้าค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ได้เห็นการยกเสาไปแล้วนะคะ เห็นความอบอุ่นทั้งของบริษัท TP Home ของเรากับลูกค้าไปแล้ว รู้สึกประทับใจมากๆเลยใช่ไหมคะ อยากสร้างบ้านนะคะ ก็ทักมาหาเราได้เลยค่ะ